ครับผมก็สวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆชาวรักรถทั้งหลายครับ คลิปนี้ก็พามาชมรถเก่าครับ ซึ่งไม่ทราบรุ่นนะครับ ทราบแต่ว่าเป็นของนี่ครับ เชฟครับ เชฟโรเลต พอดีเจ้าของเขาไม่อยู่นะครับ แอบถ่ายรถเขาหน่อย เป็นรถเก่านะครับ รุ่นเก่ามาดัดแปลงสภาพแล้วดูแล้วน่าจะยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่สวยครับ นี่แค่น่าจะเคาะออกมายังไม่ทำสีนะครับ กระจกอะไรก็ยังไม่ได้ทำนี่ครับ สวยมากครับคลาสสิก ดูภายในนี่ก็ นี่ครับยังไม่เสร็จนี่นะครับ เห็นใส่เกียร์แต่งเกียร์มาก็สวยครับ นี่ ครับส่วนช่วงกระบะก็เป็นสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น โครงเหล็กกล่องธรรมดาแล้วก็ยึดสแตนเลสครับ เป็นพื้นสแตนเลสนะครับนี่ เป็นสไตล์คลาสสิกครับสวยนี่ครับแต่งขึ้นมาใหม่ มีดัดแปลงเป็นบางส่วนครับ สวยคลาสสิกมากครับคันนี้ ถ้า เขาอยู่จะขอดูข้างในนะครับ ไม่ทราบว่าข้างในเนี่ยยังเป็นเครื่องของเขาหรือเปล่า ยังเป็นเครื่องเชฟอยู่หรือเปล่าครับ แต่สวยมากครับนี่ขนาดยังไม่ทำสีนะครับนี่ สไตล์คลาสสิกโหลดเตี้ยครับ โหลดเตี้ยขอบก็เป็นล้อโตนะครับ ขอบอะไรเนี่ย ขอบเท่าไหร่ ขอบ 18 ครับ ใส่ขอบ 18 R18 หน้ากว้างครับ สวยนะครับ ตัวกระโปรงก็เพิ่งหุ้มเคฟล่ามา ถ้าแต่งเป็นลายพรางน่าจะสวยครับ นี่ครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ เสียดายครับ เจ้าของรถเขาไม่อยู่ คงจะดูได้แค่ประมาณนี้นะครับสำหรับเชฟตัวนี้ครับ เชฟโรเลตครับ ไม่ทราบรุ่น ใครที่ทราบรุ่นกรุณาแจ้งด้วยครับ แนะนำให้หน่อยครับ ผมจะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ